สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้จะตัดผมผู้ชายนะคะ
อืม
ตัดสุดหล่อข้างบ้าน
อืม
บ่บ่ต้องหากินไก่มื้อนี้นะ
อืม
หากินใกล้ๆ
นี่ละจ้า
เอาทรงเดิมใช่ไหมคะ
จ้า
ตั้งกล้องถ่ายไว้เลย
อ๋อ อืม อย่างเงี้ยดีพี่คนก็ดูรู้ผู้ชายตัดได้เขาก็มา
ก็ คนไหนที่เราง่ายเราก็ขอเขา คนไหนที่ไม่ง่ายเราก็ไม่ขอ
อืม
มีก็รู้หลังนะพี่กด
จ้า
นี่ตั้งไว้แล้ว ดูมุมกล้องไว้แล้ว เนี่ยว่ามันเห็นพี่กดไหม
อ๋อ
มีดูมุมกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วตกลงกล้องเห็นผมไหม
เห็น
แต่ผมน่ะไม่เห็นกล้อง
<laughs> อยากเห็นใช่ไหม
อืม
ถ้าอยากได้ใกล้ๆก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ อ่ะไกลๆเขาจะได้ดูทรงไง เวลาออกทรง
ไกลน่ะ เวลาเราเดินหมุนรอบตัวพี่กดอ่ะ ท่านผู้ชมเขาก็มองเห็นไง
แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้กดกันหนวดมาแล้ว
อันนี้มีปัตเตอร์เลียนไม่ต้องห่วง ถ้าพี่กดไม่ไม่โกนอ่ะ วันนั้นน่ะที่หมีทำให้พี่กดอ่ะ
อืม
นี่เขาบอก พูดออกสื่อแล้วเนี่ย เขาบอกเขาอยากตัดผมผมเขายาวแล้วหมีบอกว่ามาสิเขาเงียบ
ใครคะ อืม
<laughs> ไม่ออกสื่อ
<laughs>
เราก็ยินดีต้อนรับทุกคนแหละเนาะ
จ้า
เราเป็นช่างอ่ะ เขาบอกผมยาว
อืม
ก็มาสิคะ อ่า แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วเราก็จะพูดยังไง เราก็ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า โอ้ยถ้าเขาอยากตัดก็แสดงว่าเขาต้องยอมรับแหละ
ใหม่ๆซื้อมานะเสียงเงียบนะพี่กดพอใช้ไปใช้ไปเสียงดังนะ
จ้าไม่ไม่เสียงไม่มีนะ
อืม เขาบอกว่าเสียงเงียบ <coughs> ตอนนี้เหมือนเครื่องเรือหางยาวแล้ว มอสบอกว่าแม่ของทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละเหมือนพัดลมแหละซื้อใหม่ๆก็เงียบกริบ
อืม
มันมีมอเตอร์อ่ะ เราก็จะบอกว่ามอสมีเศษผมอะไรไหมช่วยดูให้แม่หน่อย มอสก็บอกว่ามันมีมอเตอร์แม่
แต่จริงๆนะอย่างนี้ถ้าถ้านับเสียงทั่วไปก็ยังถือว่าเป็นเสียงดีอยู่นะ
มันก็อยากให้มันเงียบๆมานะ
เดิมทีไม่มีนะ
ไม่มีเงียบมาก จะจะจะครบปีแล้วเนี่ย
โอ้
อ่า มีนานี่ก็ปีแล้วปัตเตอร์เลียนอันนี้ คุ้มนะ
หลายสิบหั แล้วนะ
เออ นับไปครั้งหนึ่งแล้วนะ
อืม
พี่กดปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
เออเอาไทยหรือจีน
เอาไทยนี่แหละ
เอาไทยห้าเจ็ด
เท่าป๋าปะพี่กดเกิดปีอะไร
ปีกระต่าย
เออปีเดียวกับป๋านะ ป๋าเกิด
อืม
ห้าสิงหา
อ๋อ
เออ
เกิดห้าสิงหาเหรอ
จ้ะ ศูนย์หกใช่ไหม
จ้า
นั่นแหละปีเดียวกับป๋าเลย ห้าเจ็ดเองเหรอ ไม่ห้าแปดแล้วเหรอ หนูนึกว่าห้าแปดแล้วนะ
ห้าเจ็ด
เหรอ
ถ้าจีนห้าแปด
อ๋อ
จีนนับในท้องเกิดเลยนะ
จ้ะ แหมมีนับจีนอีกนะ ไอเราก็อยากขำในใจ
นะ
เพราะว่าเราเคยอยู่ย่านคนจีนไง
ไม่นับจีนเขานับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มฝังไข่อ่ะ
อืม
ก็มันก็เก้าเดือนเขาก็ขึ้นปีหนึ่งอยู่ในท้องเนี่ยก็พี่เคยได้ฟังนิทานเรื่องเด็กกินขนุนไหม
ไม่เคย
เออ
เอาเล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อก่อนเนี้ยของเขาว่าขโมยอ่ะลักขโมยเนี่ยต้องสมัยก่อนเนี่ยมันมีมันถึงขั้นต้องต้องประหารถ้าคนลักกันขโมยกันแบบเดียวกับไอ้พวกเมืองลับแลนั่นน่ะ
อืม
แต่ทีนี้มีคนหนึ่งเขาท้องเห็นขนุนของอีกบ้านหนึ่งเดินไปเอามากิน
คนท้องอะนะ
คนท้อง
อยากกินใช่ไหม
อยากกินอะไรก็ไม่อยากข้าวปลาก็ไม่อยาก
อยากกินขนุนต้นนี้
อยากกินลูกขนุนมันออกลูกแล้ว
คนท้องนี่ยอมรับเลยนะพี่กด
อ่าแล้วมันสุกอะพี่มันสุกคาต้นมันหอม
มันหอมเนาะกลิ่นมันเย้ายวนใจ
เขาก็ไปสอยมา
ไม่ขอ
ไม่ขอเอามากินพอกินเสร็จมีคนไปเจอไปบอกเจ้าของ
ว่าคนนี้ขโมยมา
เศรษฐีไม่ยอมมาเอาขนุนกูก็ไปฟ้องไปฟ้องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ให้ทำโทษ
คนท้องนี่นะ
อ่าทีนี้ ตอนที่ ตอนที่จะถูกประหารเนี่ย ท้องอยู่ จะหลายเดือนแล้ว ทีนี้ พอเขาทุบทุบท่อนจันทร์ตายแล้วนะ
เอาเอาแบบทุบทุบตายเนาะคนสมัยโบราณไม่ไม่ได้ฟันฟันคอฟันอะไรเนาะ
อ่าสมัยโบราณ อ่าทุบหัวตาย แต่คนสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าฝังทั้งกลมไม่ได้ เดี๋ยวผีจะดุ
เขาเลยเอาท่อนจันทร์ทุบเหรอทางแก้
ไม่ไม่ใช่พี่
เหรอประมาณนั้นเหรอ
เขาเขาตีตายน่ะ
ก็นั่นแหละ
อ่าทีนี้พอเสร็จแล้วคนโบราณเนี่ยเขาว่าคนสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าฝังทั้งกลมเนี่ยเดี๋ยวผีเฮี้ยนผีดุ
ตายทั้งกลมเลยนะ
อ่าปรากฏว่าไอตอนที่จะไปฝังสัปเหร่อมันก็ผ่าท้องเอาเด็กออก
เด็กรอดไหม
เด็กตายแต่ตอนที่เด็กตายอ่ะเด็กมือกำอยู่ที่ปาก
ไม่พูดใช่ไหมเขาไม่ให้พูดหรือว่าไง
ไม่ถือขนุนดูด
อ๋อ
เขาเลยว่าตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาเขาบอกคนท้องถ้าอยากกินอะไรให้กิน
มันอยากจริงๆนะพี่โกดคนไม่คนเป็นผู้ชายไม่รู้นะแต่หนีเนี่ยมันอยากจริงๆนะ
ก็พี่ดูบางคนกินขี้ใต้
ตอนตอนที่หนูท้องเหมยอะเรื่องขนุนเนี่ยท้องเหมยคนโตอะพี่ชายอะเขาไปขอขนุนอีกหมู่บ้านหนึ่งอะเป็นเครือญาติกันอะเขาได้ขนุนมาเขาก็กินเขาก็ไม่รู้เราก็อยู่บ้านเนาะแล้วเราไปบ้านเขาอะมันหอมเขาทิ้งใส่ใส่ถังสีถังขยะถังปี๊บไว้อะนะ
อืม ครับ อืม
หอมหอมกลับมาถึงอะเดินร้องไห้มาจากบ้านพี่ชายว่าพี่ชายกินไม่เรียก
อืม
หนีอะตอนท้องตอนท้องลูกสาวคนโตอะมาถึงบ้านก็ร้องไห้ให้พ่อฟังว่าไปบ้านลุงพลอ่ะเขา
เขากินขนุน
เขากินขนมแล้วเขาไม่แบ่งให้อยากกินแล้วพี่ชายก็ไม่รู้ว่าน้องมีท้องมันอยู่คนละบ้านนะเนาะ
อ่า
เขาก็ไม่รู้มันไม่ใช่เพียงความผิดของเขาแต่คือเราอยากเราเราแค่เราบอกพ่อเราพ่อเราก็ปั่นจักรยานไปขอญาติพี่น้องมาให้กินแล้วขนุนน่ะ
อืม
แต่คืออารมณ์ของเราตอนนั้น
ได้กิน
อยากกินไปเห็นขนุนนะเปลือกมันนะมันหอมนะพี่กดนะ
เออสั่งมันน่ะ
เออเขาทิ้งขยะไว้นี่หอมหอมงอนน่ะพอมาถึงร้องไห้พ่อถามว่าเอ้ามึงเดินร้องไห้ใครทำอะไรมึงพ่อบอก
อืม
ก่อนจะคลอดอ่ะหนีไปคลอดนครพนมทุกคนแหละ
พอเห็นลูกร้องก็
เออว่าใครว่าอะไรมึง
โมโห อืมโมโหแรงอ่ะ
เออว่ามึงร้องทำไมเดินเดินมาจากไหนเราก็ท้องโตใส่ชุดคลุมท้องเนาะ
อืม
ถามก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าอยากกินขนุนไปไปบ้านลุงกลน่ะหอมขนุนในถังขยะ แล้วเขาก็ไม่เรียกหนูว่าชอบกินขนุนเขาไม่เรียกหนูเออพ่อก็ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูไปขอเขามาให้ญาติเรามีบ้านญาติเรามีพ่อบอกเงี้ยแล้วพ่อก็ปั่นจักรยานไปเขาก็ไปหาหาจนได้แบบว่าสุกกำลังกินนะพี่กดส่วนมากขนุนน่ะ
อืม อืม สุกไปไม่อร่อยนะ
มันมันไม่ค่อยจะมีหรอกเราต้องมา
อืม
เอา
เอามาบ่ม
เอาไอ้ไอ้นี่นะพี่กด
ตอกจุก
เออเอาอ่ะไม้ไผ่ตี
อืม
ตีไส้มันอ่ะนะ
สวนคั่วอ่า
นั่นแหละส่วนมากไม่ค่อยได้มีกินแบบนั้นหรอกแล้วเอามาอีกสองลูกนะเชื่อไหมกินแล้วพ่อบอกให้กินแล้วก็นั่งนั่งนั่งดมไอ้ลูกที่ที่
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกกินอิ่มแล้วนะ
อ่า
เขาก็ปอกแล้วเราเขาก็แกะเราก็นั่งกินกินเสร็จกินหมดแล้วเนี่ยกินทั้งวันน่ะกินนั่งกินกินแล้วก็มาหอมว่าเมื่อไหร่ไอ้ตัวนี้มันจะสุกสักที
เชื่อ อ่า
คิดเอา
แล้วเขาบอกคนท้องนี่นะนึกอะไรแล้วไม่ได้นะใจจะขาด
ทีนี้เราไม่รู้นี่ว่าเคล็ดลับทีนี้หนูมาขายของตลาดนัดอ่ะหนูถึงรู้ว่าเคล็ดลับที่ทำให้ขนุนสุกอ่ะคืออะไร
อ่า
พี่กดรู้ไหมว่าคืออะไร
รู้ต้องตอกขั้ว
ไม่เอากะปิทาควันมัน
อืม
ทาทาคือวันนี้พรุ่งนี้ขายได้กินได้
อืม
เขาบอกอย่างนี้
หาขั้วนะ
อืมตัดตูดมันจุกมันอ่ะ
อ่า
เขาบอกเขาพูดมาแต่หมีก็ไม่เคยทำนะเพราะหมีไม่เคยได้อยู่บ้านนอกไง
อืม แต่
แต่เขาบอกมา
แต่ที่ก็รู้ถ้าไม่สุกให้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 
นั่นแหละบ้านนอกเราเขาก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะ
เออตอกขั้ว
จ้ะเอาเอาไม้ไผ่อะไรเนี่ย
เออสวน
ตอกเข้าไปเลย
เออ
แต่แม่ค้าแม่ค้าเขาบอกว่าให้เอากะปิทาหนูหนูก็ยังไม่เคยลองว่ามันจริงหรือไม่จริง
น่าจะ
<laughs> เอาแล้วเขาจะโกหกทำไมเนาะ
โบราณเขาว่าพูดแล้วรักษาห่อได้เลย
เอาคนเราบางครั้งนะเคล็ดลับมันมีทุกคนแหละเนาะ
เพราะ เออ
นี่ยังมากินฉันตัวเล็กนิดเดียว
อืม
ยุงไอคนเราทำอะไรนะกับข้าวมันก็มีเคล็ดลับไอทำของกินก็มีเคล็ดลับเหมือนเราทำดอกไม้นี่เราก็มีเคล็ดลับของเรานะพี่กด
อืม
ไอของอย่างนี้นะเขาก็ไม่บอกใครด้วยแหละเคล็ดลับของใครของมันเนาะ
อ่ากว่าจะรู้กันเนาะ
เออจริงนะเรื่องจริงนะพี่กด
จริงนี่
เอาเราในดอกไม้อ่ะมันจะได้อยู่ทนอยู่นานอ่ะต้องแช่อะไรต้องใส่อะไร ดอกไม้ตูมเนี่ย เราอยากให้บานๆสวยดังหน้ามันขาวจั๊ว
อืม
ดอกแข็งดอกอะไรเนี่ยทำยังไง
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะหนูกวาดบ้านก่อนเดี๋ยวพี่กด
จ้า
เหยียบ มันมันก็ต้องมีเคล็ดลับอะนะ
มีจ้ะ
แล้วเราคุยกันนี่เราไม่ร้อนนะพัดลมหนูก็หันไปให้คนอื่น
จ้า ดอกกุหลาบดอกบัว ทำไงจะให้อยู่ทน
จ้ะ
อืมมี
มันมีเคล็ดลับนะ ดอกไม้ที่หนูขายนี่แหละมันก็มีเคล็ดลับของมัน กว่าจะได้เคล็ดลับนะ ต้องหยอดน้ำยาค่าขนมร้านอะปากคลองอะ ถามเคล็ดลับเขาว่าทำยังไงให้
อืม
ให้ดอกไม้อย่างเงี้ยอยู่ทน ดอกแข็งดอกสวย หน้าไม่ดำ
อืม
เราจะได้ขายดี มอญพม่าเขาต้องการสวยอยู่ได้หลายวันไม่ใช่ไหว้วันนี้พรุ่งนี้คอหักคอห้อย
อืม
มีอย่างนี้ด้วยนะพี่โกด อยากได้หลายวันแต่อยากได้ดอกไม้อย่างนี้นะ ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะ
อ่า
เออ
ดอกไม้สดเนี่ย
ดอกไม้สดเนี่ย เราจะต้องแช่อะไรอันนี้ต้องใส่อะไรยี่ห้อนี้ต้องใส่อะไร
อืม อืม
เรากับน้องสาวรู้กันแต่ที่อื่นเราก็ไม่บอกเขาแล้วนะ บอกทำไมเนาะ
อ่า
ของทำมาหากินเรานะ
โอ้กว่าจะได้เนาะ
เออ
ที่บอกเฝ้าเฝ้าเหนื่อยอยู่
ก็ คนที่ทำใบสีอะ ที่เขาทำใบสีขายอะ ที่ปากคลองอะ
อืม ครับ
เขาก็มีเคล็ดลับของเขานะว่า เอาอะไรแช่ ใบตองกล้วยอะใบตองกล้วยตานีอะมันถึงจะเขียวงามไม่เหลืองเขียวสด
อืม
มันมีนะพี่กด
อืม
ไม่ใช่ว่าสักแต่จะทำ
เออแล้วของบางคนทำไมเขียวเงานะ
จ้ะเอามา ใส่
อืมจ้ะ อืม
มันมีเคล็ดลับนะเขาใส่ ใส่เอ็มร้อยใส่ดอกไม้
อืม
ใส่เอาน้ำใส่อะเวลาเขาเขาทำเป็นใบสีเป็นชิ้นๆนะนะ
อืม
เขาก็มาตีใส่น้ำเปล่าแล้วเขาทำประกอบเป็นแขนงเหมือนนิ้วมือพี่กดเคยเห็นใบสีใช่ปะ
ครับ
นั่นแหละเขาก็ เอามาแช่ เอามาแช่ให้มันไอ้นี่ไง ให้มันเออ เขียวสด ไม่เหลืองหลายวันไงบางคนอ่ะใบสีอ่ะเขาเก็บไว้หลายวันไง
อืม
ไม่ต้องแอนไม่ต้องเงย นั่นแหละ มีนะเขามีเคล็ดลับของเขานะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มี ทุกอย่างอะพี่กดแม้กระทั่งทำกับข้าว กับข้าวก็เหมือนกัน นี่ใส่ก่อนนั่นใส่หลังจริงไหม
จริง
อันเดียวกันกับป้าสุเลยเนี่ย นี่ซื้อมาไว้สองขวดแล้วน้องสาวซื้อมาให้
อืม
ก๊กเพียง
อืม
ก๊กเลี้ยง ขวดอันก่อน อย่าเอียงนะจะเข้าหู เขาบอกว่าสระอันนี้ก็คันอันนี้ก็คัน ตอนแรกหนูสระ Head and Shoulder ให้เขา ทีนี้มันหมด
อืม
จะไปซื้อ ไอ้รูดคนละครึ่งอ่ะมันไม่มีที่ร้านนั่นน่ะไปกี่ร้านมันก็ไม่มี ทีนี้ของน้องสาวมันมีอยู่นิดนึงก็เลยเอามาสระให้เขาเขาบอกว่าเอออันนี้ใช้ดี
อืม
ก็เลยฝากน้องสาวซื้อสองขวด มา ขวดขวดไม่ไม่ใหญ่นะขวดเล็ก
อืม
สี่สิบห้าบาทซื้อมาสองขวด
ยี่ห้ออะไรจ๊ะ
ก๊กเพียง
อืม
ก๊กเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยก๊กเลี้ยง
อืม
สมุนไพรจีน ลองดูว่าจะคันไหม รีวิวการตัดผมแต่ไม่คุยเรื่องการตัดผมเลย
อืม
<laughs> ถ่ายไว้เฉย
ตัดผมเขาดูจากภาพเขาก็รู้
ๆว่าตัดยังไง
อืม อืม
น้ำเย็นนะ
เย็นเลย
อายร้องไห้ทุกครั้ง
อืม
ขวดนึงก็ใช้ได้นานแต่น้องสาวมันไปแล้วอ่ะมันไปซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ร้านต้องร้านขายยาที่มี
อืม
โฆษณาแรมแชมพูให้เขาเลยนะถ้าจะให้รีวิวก็บอกมานะคะ
อืม
<laughs> มันได้ยินไง
ต้องต้องบอกเขาด้วยสิว่าขวดเท่าไหร่คะ
<laughs> โฆษณาให้เขาเสร็จ
อืม อ่าเผื่อเขาไม่รู้เขามามาถามเอาที่พี่นะ อ่าบางคนก็มามาร้านนี้ก็ซื้อกลับไปได้
คนนี้อ่ะแขก วี ไอ พี
อืม
เดี๋ยวพี่กดแป๊บนึงนะคะอาจจะจบคลิปวันนี้นะคะอาโบกมือหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
สวัสดีนะคะจะไปส่งเขาแล้วค่ะ ลูกค้าคนนี้ วี ไอ พี จับมือได้สามีไม่ห่วงค่ะ